ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่นะครับคนปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับวันนี้สวนสะสมนะครับที่ตำบลวังกะทะอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับ พามาดูทุเรียนพันธุ์พวงมณีนะครับเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ปลูกเอาไว้ในสวนนะครับเมื่ออายุ1ปีก็ไม่คิดนะครับว่าเขาจะโตได้ขนาดนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับดูครับวันนี้ก็มาติดตามทุเรียนนะครับอายุ1ปีกับ3วันนะครับเป็นพันธุ์พวงมณีนะครับ ปลูกเมื่อวันที่28ตุลาคมนะครับ62วันนี้ก็วันที่1นะครับ วันที่1พฤศจิกายน63ก็เท่ากับ1ปีกับอีก3วันนะครับก็สูงท่วมหัวไปแล้วนะครับประมาณ เกือบจะ2เมตรแล้วนะครับผมเองก็สูงอยู่ที่167เซนติเมตรนะครับก็ท่วมหัวผมไปแล้วนะครับก็ประมาณสัก ออกยอดอีกชุดหนึ่งนี่น่าจะท่วมหัวนะครับต้นนี้ครับน่าจะ2เมตรนะครับมันตอนนี้ก็ท่วมหัวไปแล้วละครับ ครับ พันธุ์ทุเรียนพันธุ์พวงมณีนี่ก็เป็นพันธุ์หนึ่งนะครับที่ปลูกและทนมากนะครับตัวนี้ต้นซื้อมาเล็กๆนะครับ150 บาทนะครับ ไม่คิดว่าจะเจริญเติบโตได้ขนาดนี้ ตอนที่ปลูกก็ไม่ได้อะไรมากนะครับตรงนี้ก็ต้นมะขามนะครับนี่ก็เป็นมะขามเช่นกันนะครับก็คิดว่าจะรอดหรือไม่รอดนี่ไม่แน่ใจนะครับแต่พอเขาเดินรากได้ พอเขาตั้งตัวได้ก็เจริญเติบโตได้ไวมากเลยนะครับนี่ออกยอดเป็นครั้งที่6นะครับในรอบ1ปีนะครับออกยอดเป็นครั้งที่6นี่แหละครับก็กำลังจะเพสลัดนะครับชุดนี้ก็ไม่โดนแดดมาแล้วประมาณสัก รวมๆมาเกือบ20วันนะครับที่พายุเข้านะครับแต่เขาก็ไม่เป็นอะไรนะครับก็เจริญเติบโตได้นะครับ โคนต้นก็ถือว่าโตมากเลยนะครับนี่ครับโคนต้นนะครับ วิธีดูแลนะครับวิธีดูแลก็จะเป็น ปลูกได้2เดือนนะครับปลูกได้2เดือนก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับคิงโชบุนะครับ ให้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดคิงโชบุประมาณสัก1กำมือนะครับตอนต้นยังเล็กอยู่นะครับพอเจริญเติบโตมาหน่อยก็ให้2กำมือ3กำมือไปตามระดับต้นนะครับ บวกกับปุ๋ยสูตร15 15ยาล่านะครับก็ให้ได้เรื่อยๆนะครับปุ๋ยก็ประมาณสักปุ๋ยเคมีก็ประมาณสัก2เดือนครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ของคิงโชบุก็จะให้ตลอดไม่ขาดนะครับนี่ก็ยังเป็นเม็ดดำๆอยู่นะครับที่ผมพาพี่น้องดูอยู่ นี่นะครับ ครับส่วนยาก็จะให้เป็นอาบาเมกตินนะครับตอนที่เขาแตกยอดนะครับให้เฉพาะช่วงที่แตกยอดเท่านั้นนะครับ เป็นอาบาเมกติน ประมาณสักเดือนละครั้งนะครับโดยประมาณนะครับเพราะว่าช่วงเขาแตกยอดก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ พัดกับคิงพัดนะครับคิงพัดก็จะประมาณ ฉีดสลับกันเดือนต่อเดือนนะครับเป็นชีวภาพกับเป็นเคมีนะครับ คิงพัดก็ของคิงโชบุเช่นกันนะครับ การดูแลให้ยาครับ นะครับการรดน้ำตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆนะครับแคมป์คนงานกับเล้าเป็ดนะครับก็จะให้น้ำด้วยมือนะครับตัวนี้ไม่มีระบบน้ำนะครับ เพราะว่าการดูแล เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่เราก็ต้องดูแลทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้นนี้พอแห้งเราก็จะเห็นนะครับเราก็จะให้น้ำด้วยมือประจำนะครับคนแม่บ้านเราก็จะจัดการต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นต้นที่เขารักที่สุดนะครับที่เขาหวงแหนที่สุดนะครับแม่บ้านนะครับ ผมเองก็100 กว่าต้นนะครับต้นนี้ก็จะเป็น พวงมณี3ต้นนะครับที่งามที่สุดนะครับนะในบรรดา3ต้นของพวงมณีต้นนี้งามที่สุด แล้วก็มีรองลงมางามไม่มาก แล้วก็อีกต้นหนึ่งไม่ค่อยงามนะครับ มีอยู่3ระดับของพวงมณีครับ แต่ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จครับ เพราะว่าเขตนี้ไม่มีทุเรียนนะครับ ผมก็ไม่เคยมีทุเรียนนะครับ ไม่เคยปลูกทุเรียน งามได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ถือว่าสำเร็จ ปลูก3ต้นเหลืออยู่1ต้นที่ได้กินนี่ถือว่าสำเร็จอย่างมากนะครับ เพราะต้นหนึ่งก็150 บาทไม่ได้แพงอะไรนะครับ เราลงทุนกับอย่างอื่นใช้เงินไปกับอย่างอื่นก็เยอะนะครับ แค่จะซื้อต้นทุเรียน150 บาทเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกครับเพื่อนๆครับ เราก็จะได้สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับ อย่างคำอาจารย์ฟูจิท่านบอกนะครับ ทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่ทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ผมก็มาปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับคลิปนี้ก็พามาติดตามนะครับ1ปีที่งามมากนะครับของ พวงมณีนะครับ ที่สวนสะสมปากช่องนครราชสีมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดู YouTube นะครับ ขอบคุณทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ที่ นำสิ่งดีๆมา แนะนำกันนะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ คนที่กดติดตามให้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ